สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้ครับผม แดดโล่งนะครับ โอ้เป็นกำลังใจให้ตอนนี้ก็ พี่น้องชาวท่าปลานะครับ โอ้โหเมื่อคืนเห็นโพสต์ว่าน้ำมากันนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ท่านที่กำลังประสบอุทกภัยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ บริษัท AM assets ครับยอร์กนะครับ วันนี้มาขอฉายเดี่ยวเลยวันนี้นะครับ พอดีพี่โยไปโอนบ้านนะครับ ปิดการขายไปอีกหนึ่งหลังนะครับ สวยๆนะครับ บ้าน หมู่บ้านบัวขาวนวลตรงหลังตลาด 5 นะครับ วันนี้ก็เลยจะเป็นหน้าที่ยอร์กเดี๋ยววันนี้มาคนเดียวเลยครับ วันนี้พามาชมครับทาวน์เฮาส์สวยๆเลยครับ กลางตัวเมืองอุตรดิตถ์นะครับ ท่านใดที่กำลังหาบ้านพักอาศัยกลางตัวเมืองอุตรดิตถ์ใกล้อะไรบ้าง ราชภัฏนะครับศรีพงษ์ปาร์คนะ ราคาร้านค้าร้านอาหารต่างๆ เนี่ยต้องหมู่บ้านนี้เลย หมู่บ้านพิณธนาครับ ตรงแยกพิณธนานี่เองนะครับ จาก ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ย ไปราชภัฏเนี่ยไม่ถึง 500 เมตร ท่านใดที่กำลังหาบ้านพักอาศัยนะครับ สวยๆในตัวเมืองอุตรดิตถ์นะครับ หลังนี้ต้องห้ามพลาดนะครับผม นี่เลยครับ วันนี้ก็ยอก็มากันนะชานะครับ ก็เราก็จะพามาชม ทาวน์เฮาส์สวยๆหลังนี้เลยครับ เป็นทาวน์เฮาส์หลังริมนะครับ หลังนี้ต้องบอกเป็นหลังริมนะครับ ในหมู่บ้านพิณธนา นะครับ ที่นี่ก็มีข้อดีเลยครับกลางตัวเมืองอุตรดิตถ์ใกล้ทุกอย่าง สาธารณูปโภคครบๆนะครับ นี่เลยถนนคอนกรีตกว้างมาก ๆนะครับ ไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตประปาท่อระบายน้ำครบมาก ๆนะครับ นี่ ครับ ท่านใดที่กำลังหาบ้านพักอาศัยครับ ผมแนะนำว่าหลังนี้ตอบโจทย์สุดๆครับ ได้เป็นทาวน์เฮาส์หลังริมด้วยนะครับ ประวัติบ้านดีครับ หลังนี้เจ้าของย้ายไปอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับ พอดีย้ายที่ทำงานก็เลยขายปล่อยขายออกมานะครับ กี่ชมแล้วท่านผู้ชมเข้ามาหรือยังครับ โอ้โห กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับโห100,000 คนแล้วตอนนี้นะครับ
200,000แล้วฮะ
200,000แล้วครับ โอ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม วันนี้มากันแบบไม่ได้นัดหมายนะครับ นะใครเห็นโพสต์นี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ บริษัท AM assets นะครับ พามาชมครับทาวน์เฮาส์สวยๆกลางตัวเมืองอุตรดิตถ์ครับวันนี้นะครับ ในหมู่บ้านพิณธนาครับ หลังนี้ครับ เป็นทาวน์เฮาส์หลังริมนะครับ หลังนี้ใครที่กำลังหาบ้านพักสวยๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับ นี่ ก็ ช่วงนี้เรานัดกันไม่ได้ แต่ก็เวลาเดิมนะจันทร์พุธศุกร์แต่ก็นี่แหละครับ ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ ถ้าแดดออกครับ เจอยอกเจอพี่โย เจอนัชชาแน่นอนนะครับ
แดดเปรี้ยงๆนะเจอแน่นอนนะ
<laughs> อยากจะออกมันก็ออกแดดนะครับ แต่ฝนอยากตกดีๆก็ตกนะครับ ช่วงนี้ก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในเลยครับ วันนี้ท่านใดที่กำลังหาบ้านพักอาศัยครับ ใกล้ราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับ ศรีพงษ์ปาร์คร้านค้าร้านอาหารโรงเรียนต่างๆ เนี่ย หลังนี้ต้องห้ามพลาดเลยครับ หลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์ครับ เนื้อที่ 30 ตารางวานะครับ อยู่ในหมู่บ้านพิณธนานะครับ นี่ ก็ได้เป็นหลังริมครับเนื้อที่ก็จะเยอะหน่อย นะครับเป็นทาวน์เฮาส์ครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำ นะครับ อยู่ในหมู่บ้านพิณธนา นะครับเข้ามา พาเดินเข้ามาก็จะเป็น โรงจอดรถก่อนเลยนะครับล้อมมีเหล็กดัดมีต่อเติมโรงจอดรถไว้ให้เรียบร้อยนะครับ พื้นเขายกสูงขึ้นมาจากถนนแล้วนะไม่ต้องกลัวนั้นเลยนี่ครับ พื้นเนี่ยยกออกมาจากถนนแล้วก็ตรงถนนเนี่ยก็มีท่อระบายน้ำเรียบร้อยนะครับก็สามารถจอดรถได้ ถ้าเป็นรถเก๋งอันนี้เป็นหลังริมผมว่าน่าจะได้2คันถ้าเป็นแบบอีโคคาร์หน่อยนะแต่ถ้าเป็นรถกระบะ ก็จอดสุดคันได้แล้วก็จอดด้านข้างจอดเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นอะไรได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดินผ่าน โรงจอดรถมาก็จะ เปิดประตูบ้านเข้ามาได้เลยนะครับขออนุญาตถอดรองเท้านะครับ นี่ ก็จะตัวบ้านก็จะยก step ขึ้นมา2 step นะครับจากพื้นโรงจอดรถเนาะ
สวัสดีคุณชาตรีด้วยครับผม
ครับสวัสดีผู้พันแชมป์นะครับหลังนี้สวยนะครับผู้พันแชมป์ นะครับอยู่ใกล้ราชภัฏด้วยนะครับเพื่อจะหาว่าให้น้องๆที่อยู่ในสังกัดนะครับอยู่ได้นะหลังนี้ตอบโจทย์มากๆเลยครับใกล้ราชภัฏด้วยนะใกล้อนอตสารพัดช่างอาชีวะ ใกล้หมดนะครับนี่เลย เข้ามาหลังจากเข้ามาก็จะเป็นเจอเป็นห้องโถงหลักนะครับ อย่างหลังนี้ก็พิเศษเลยครับก็จะมีชุดผ้าม่านเหล็กดัดมุ้งลวดติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็พิเศษเลยครับเจ้าของแถมเครื่องปรับอากาศไว้ให้ด้วย นะครับก็ขนกระเป๋ามาเข้าอยู่ได้เลยหลังนี้นะ ก็ตอนนี้ต้องขอไปกับทางที่ตัวบ้านก็จะยังมีของ ทางเจ้าของอยู่
คุณปิยะถามมาว่าราคาเท่าไหร่ครับ
นะครับ ครับหลังนี้ครับเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น2ห้องนอน2ห้องน้ำครับเป็นหลังริมด้วยในหมู่บ้านพิณธนานะครับเปิดราคามาเพียงนะครับ 1,750,000 บาทครับเป็นทาวน์2ชั้นนะครับ ได้หลังริมด้วยครับพี่อยู่ในหมู่บ้านพิณธนาเลยครับ นี่เลยครับก็ผ่านห้องโถงมาก็พื้นก็เป็นปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยก็ให้สีเป็น ขาวนวลเป็น earth tone หน่อยนะครับ ผ่านตรงห้องนี้มาก็ จะเป็นโซนที่2ครับจะเป็นโซนตัวบ้านละนะครับ ตรงนี้ก็อันนี้ต้องอย่างที่บอกก็ต้อง ยังมีของของเจ้าของเขาอยู่นะครับ ผ่านมาก็ตัวนี้ก็เป็นโซนที่จะขึ้นไปชั้นนอนห้องนอนแต่เดี๋ยวเราเว้นไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปทีเดียวด้านนี้ครับนาชา ก็จะมีห้องน้ำ ชั้นล่างนะครับ ก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ มีชักโครกแล้วก็มี แถมตัวเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ แล้วก็มาโซนต่อมาเดี๋ยวเราขอพาดูชั้นหนึ่งก่อนนะครับผมนี่ครับตรงนี้ ใครที่ชอบห้องทำครัวใหญ่ๆเลยนะตรงนี้ตอบโจทย์นะครับโซนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ต่อเติมขึ้นมานะครับเป็นโซนของห้องครัวนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นโซนห้องครัวนะครับโซนนี้ต่อเติมมาให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีประตูเปิดออกไปด้านหลังได้
มีระเบียงอยู่
ใช่ตรงนี้ก็จะมีเป็นประตูเปิดออกไปด้านหลังได้แต่ขอประทานอภัยที่เราไม่ได้มีกุญแจตรงนี้ต้องขออนุญาตนะครับตรงนี้ก็ต่อเติมเป็นฝ้าแบบฉาบเรียบไว้ให้เรียบร้อยพื้นปูกระเบื้องเรียบร้อยตรงนี้จะเป็นส่วนนะเผื่อท่านใดเพิ่งจะเข้ามาชมนะครับวันนี้เราพามาชม ทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับในหมู่บ้านพิณธนานะครับหลังนี้เป็นห้องริมด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังพาชมอยู่ในส่วนต่อเติมที่เป็นห้องครัวด้านหลังบ้านนะครับ เมื่อกี้เราผ่านมาแล้วนะ นี่ต่อเติมมาให้เรียบร้อยพื้นที่ใช้สอยครบๆนะครับใครที่กำลังหาบ้านเดี่ยวเฮ้ยใครที่กำลังหาบ้านพักอาศัยที่พักอาศัยอยู่กลางใจอยู่กลางตัวเมืองอุตรดิตถ์เนี่ยผมว่าหลังนี้ตอบโจทย์นะ มาก็ตรงนี้ก็จะ ผมเป็นบันไดขึ้นพาไปชั้น2ก็จะให้สีเป็นสีน้ำตาลนะ สวยๆตัดกับพื้นสีขาวของชั้นล่างมันก็จะแยกโซนละแล้วก็ราวระเบียงเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ อย่างดีสวยๆเลย นะครับมาณชาเดี๋ยวผมพาขึ้นมานะครับนี่ก็จะพาเดินขึ้นมาในส่วนชั้น2ในส่วนของชั้น2เนี่ยก็จะเป็นโซนพักอาศัยละ ในส่วนของชั้น2ก็จะมี2ห้องนอนแล้วก็เป็น1ห้องน้ำ นะครับ เปิดเข้ามาเลยก็จะเจอตัวนี้ก่อนเลยพอเดินขึ้นมาได้มาก็จะเจอ ห้องนอนนะครับอันนี้จะเป็นห้องนอนหลักนะครับเป็น master bedroom นะครับ นี่ ก็จะมีเป็นในส่วนของห้องนอนเนาะตัวนี้ ใช่ ตัวนี้ก็จะมีเป็นระเบียงยื่นออกไป นะครับ นี่ครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีเป็นระเบียงในส่วนของระเบียงที่ยื่นออกมานะครับ เนี่ยครับบรรยากาศดีๆนะครับ กลางตัวเมืองอุตรดิตถ์นะครับแปลงนี้ถนนกว้างๆนะครับ มาครับ ตรงในห้องนอนก็ ปูพื้นกระเบื้องเป็นลายไม้นะครับ ก็มีเหมือนเดิมครับมีเหล็กดัดมีมุ้งลวดแถมติดตั้งไว้เรียบร้อย ครับแล้วก็มี แอร์ด้านนี้แถมไว้ให้นาชาจะเดินถอยไปไกลนะครับ <laughs> ก็แล้วก็มาในส่วนห้องน้ำชั้นบนนะครับ มาเลยครับนาชาพามาเดินพาท่านผู้ชมเข้ามาด้วยครับ นี่ห้องอันนี้ในส่วนห้องน้ำชั้น2นะครับ สวัสดีทั้ง14ท่านด้วยนะครับวันนี้เรามากันแบบไม่ได้นัดนะ เราเห็นแดดออกฟ้าเปิดในรีบมาเลยวันนี้นะครับก็อยากจะเอา บ้านสวยๆทาวน์เฮาส์สวยๆที่ดินสวยๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกกัน อย่างหลังนี้เนี่ย ถ้า ใครไม่สะดวกซื้อเป็นเงินสดเรามีบริการดูแลเรื่องสินเชื่อให้ด้วยนะครับก็เท่าที่ดูแล้วราคาก็น่าจะจัดได้เต็มแหละอย่างหลังนี้ก็ทางคนขายเนี่ยเขาปรับราคาลงมา จาก 1,800,000 เหลือเพียง 1,750,000 นะครับเผื่อท่านใดเพิ่งจะเข้ามาชมครับวันนี้บริษัท AM Asset ครับพามาชมครับทาวน์เฮาส์สวยๆครับกลางตัวเมืองอุตรดิตถ์ครับในหมู่บ้านพิณธนาใกล้ราชภัฏใกล้ศรีพงษ์ปาร์คโรงเรียนต่างๆนะ แล้วก็ร้านค้าร้านอาหารต่างๆเนี่ยเหมาะมากๆท่านใดที่กำลังหาบ้านพักอาศัยกลางตัวเมืองเนี่ยหลังนี้ตอบโจทย์สุดๆครับกับ เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น2ห้องนอน2ห้องน้ำเนื้อที่30ตารางวาเป็นห้องริมด้วยนะครับ กับราคาเพียง 1,750,000 บาทครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนห้องที่2แต่หลังนี้ ห้องนี้เดี๋ยวต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวอันนี้จะมีของเก็บไว้เยอะนิดนึงแต่เราก็เปิดให้ดูได้ นะครับ นี่ นะครับมา นี่ครับ ก็จะเป็นห้องนอน อีกหนึ่งห้องครับแต่ตอนนี้ไม่มีใครพักอาศัยเขาเอาของมาเก็บไว้ นะครับแต่นี้เราก็ให้ดูนะครับก็มีมุ้งลวดเหล็กดัดครบเรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นระเบียงด้านนอกนะครับ แล้วถ่ายของออกไปให้ดูนะครับ นี่ด้านข้างก็จะมองเห็นชัดๆเลย นะครับ เอาง่ายๆเลยครับหมู่บ้านพิณธนาอยู่ตรงไหน ตรงแยกตรงข้ามกับ ศรีพงษ์ปาร์คนะครับสี่แยกไฟแดงเลยครับ ตรงศรีพงษ์ปาร์คนะครับแล้วก็ อยู่ใกล้ๆกับราชภัฏสักประมาณไม่ถึง500เมตรนะ ตามแถวนี้ก็ กลางเมืองมากๆเลยครับ นะครับนี่เราไปปิดตรงระเบียงก็ได้นะชายนะ ไปกลับไปปิดตรงระเบียงชั้นนี้ดีกว่าผมชอบระเบียง นะครับ <laughs> ท่านใดที่กำลังเล็งหาบ้านพักอาศัยต้องการสินเชื่อหรือว่าอะไรนะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเรามีบริการดูแลเรื่องสินเชื่อให้ฟรีนะครับหรือว่าท่านใดที่กำลังต้องการหาบ้านที่พักอาศัยหรือว่าที่ดินไว้ลงทุนนะครับก็ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยครับเราดูแลทุกท่านนะครับด้วยความเต็มใจก็อย่างที่บอกครับวันนี้ก็พี่โยไปโอนบ้านแล้วก็อีกอย่างนึง แปลงที่เราไปไลฟ์สดมาที่ซอยสำราญรื่นซอย16ตอนนี้ปิดการขายเรียบร้อยนะครับผมบอกแล้วอย่ามัวแต่เล็งนะครับ มัวแต่เล็งนี่พลาดโอกาสดีๆนะครับท่านใดที่กำลังหานะครับเดี๋ยวมัวแต่เล็ง ส่วนเรื่อง ดอกเบี้ย ผมแนะนำช่วงนี้ท่าน อ๋อครับผมอ๋อน้าชาบอกหน้ามืดสงสัยกินข้าวน้อย <laughs> ย้อนแสงย้อนแสงย้อนแสงท่านใดนะครับที่กำลัง จะตัดสินใจว่าเอ๊ะฉันจะซื้อบ้านช่วงนี้ดีไหมหรือไงผมบอกเลยนะครับต้องรีบซื้อเลยช่วงนี้นะครับ ธนาคารหลายๆธนาคารก็ยังตรึงดอกเบี้ยอัตราพิเศษไว้ให้อยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ถ้าเป็นดอกเบี้ยบ้านก็จะเริ่มต้น 1.99% นะครับ เป็นโครงการดอกเบี้ยบ้านล้านหลังของธนาคารอาคารสงเคราะห์ นะครับก็ถ้าสำหรับออมสินก็ตอนนี้ก็จะมีเป็น 0% 6 เดือนอย่างเงี้ยครับ ก็อยากได้แบงค์ไหนหรือว่าต้องการข้อเสนอแบบไหนเดี๋ยวเราเป็นคนจัดการให้ไม่ต้องไปเหนื่อยหาติดต่อเองเรามาเลยครับ เดี๋ยวเราผมดูแลให้ดูแลเรื่องสินเชื่อให้ฟรีและอย่างคือที่สำคัญเลยเราเนี่ยราคาโดยตรงจากเจ้าของทุกหลัง นะครับ สำหรับวันนี้
ฝากช่องทางการติดต่อด้วยครับ
ครับได้ครับท่านใดที่สนใจนะครับทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับก็ติดต่อที่บริษัท AM Asset ครับโทร 0892150222 นะครับ 055441456 นะครับสำนักงานอยู่ แยกบ้านกอกครับเยื้องๆใหญ่แอร์นะครับ ก็ หรือว่าอีกหลายๆช่องทางครับไปติดตามช่อง YouTube เรานะครับช่อง TikTok นะนี่ดาว TikTok เราถือกล้องอยู่นะครับวันนี้ <laughs> ก็เอาช่อง TikTok ก็จะมีหลายๆอย่างครับเอาไว้คลายเครียดด้วยแล้วก็มีเดี๋ยวเราจะมี add content เข้าไปก็ในส่วนที่ในสอนดูโฉนดเพื่อเป็นองค์ความรู้ต่างๆเนาะเราก็จะใส่ไปให้นะครับ ก็สำหรับท่านใดครับที่ต้องการทาวน์เฮาส์สวยๆครับ กลางตัวเมืองอุตรดิตถ์ผมแนะนำหลังนี้เลยครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำห้องริมครับเนื้อที่30ตารางวากับราคาเพียง 1,750,000 บาทพร้อมบริการดูแลเรื่องสินเชื่อให้ฟรีนะครับแถมแอร์แถมเครื่องทำน้ำอุ่น ผ้าม่านเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับกับทำเลแบบนี้ผมว่าราคานี้ไม่ควรพลาดนะครับก็อย่างที่บอกครับ ท่านใดที่ไม่อยากพลาดการลงทุนในจังหวัดอุตรดิตถ์ครับบ้านและที่ดินสวยๆครับไปกดติดตามไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพจ A Message ไว้ด้วยครับครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ให้การรับชมรับฟังมานะครับขอบคุณนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยครับช่วงนี้ ครับสวัสดีครับ